เข้าไม่ได้นะครับ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ยามคนนี้เคร่งมากเลยอะด้าฉันว่านะ เราแบบไปตั้งหลักกันดีกว่านะหาวิธีทางที่จะเอาขนมของเราเนี่ยเข้าไปให้ได้ได้ได้
แค่นี้ก็ได้เอาเข้าไปในโรงหนังแล้วล่ะกลมกลืน
ดูบัตรด้วยครับ
อ่ะนี่ค่ะ
ชูมือขึ้น หมุนตัว
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
โอเค
ก็แค่กระเป๋าตังค์อะค่ะพี่
ผ่าน
ทำตามแผนที่ซ้อมไหมนะ
โอเคจะผ่านไหมเนี่ย
ได้
สวัสดีค่ะนี่ค่ะตั๋วค่ะ
ยกมือขึ้น
ตรวจเลยคะเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยคะเนี่ย
โอเคผ่านไป
ฉันเลยว่า อ่ะนี่ค่ะ
ไม่ได้นะครับ
มีอะไรให้ดูค่ะ
ไป ไป ไป
แจ็คกี้ กาดคนนั้นน่ะยืนตรงนั้นอีกแล้วอะแล้วขนมที่เราซื้อมาตั้งหลายสิบ
ไปเอาไงดีเนี่ยแล้วมัน แต่ฉันน่ะเคยไปดูในเว็บไซต์มาเขาบอกว่าเอาขนมอ่ะ ลงไปในนี้ไง
จริงเหรอ
จริงเธอลองทำดูสิเธอไปก่อนไปก่อนเลยก็ได้นะ
เธออะ
โอเค ตั๋วค่ะ
ได้ผลได้งั้นนะต่อไปฉันนะ นี่ค่ะ
หมุนตัวหน่อยครับ นะ
สองผ่านเราก็ต้องผ่านแหละ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไปเลยครับ
อ่ะไม่ได้เลยค่ะ
ทั้งสองผ่านเราก็ต้องผ่านแหละ
นี่ค่ะ
ยกมือหน่อยครับ ครับ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไงดีอากาศคนนี้อีกแล้วว่ะแล้วยิ่งตรวจเข้มข้นด้วยอ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ
โอ๊ยเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวแสดงมายากลอะไรให้ดูค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะมาม่า อาบาคราดาบา
อะไร
มาม่าของฉันไปอยู่ที่เธอ
อ่ะ มันจะไปอยู่ที่ฉันได้ไงอ่ะ
ก็เปิดดูสิ เห็นไหมคะ
เชิญเลยครับ อันนี้ไม่ได้ครับ ออกไปครับ
แต่ของหนูนะ
อุ้ยทำไมคนเมื่อกี้เก่งจังเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
จะมาดูหนังไหมเนี่ยหรือว่าจะมาอ่านหนังสือเนี่ย
อ้าวก็เธอชวนฉันมาดูหนังทั้งที่กำลังจะสอบนี่
โอ้ยรีบๆได้ไหมเนี่ยดูสิกาดดูหน้ากากสิ ดูหน้ากากสิดูละ อ่านได้ไหมเนี่ย
อันนี้ค่ะ เออหนังสือสอบนะคะพอดีจะสอบ ดูไหมคะ
ไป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 
ค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะเนี่ย
โอเค ไปไป
โอเคขอบคุณค่ะ
กาดคนนี้แล้วอุตส่าห์ซื้อขนมมาเต็มเลยอ่ะดูสิ จะโดนยึดหรอเป็นไปไม่ได้
นี่ถุงอะไรครับ
อ้าวไม่ใช่ถุงค่ะพอดีคุณแม่เขา diy กระโปรงให้ใหม่ค่ะ
ก็สวยดีนะครับ ไหนขอดูหน่อยครับ
เออไม่ได้นะคะมันของหนูค่ะ เออพี่คะหนูว่าแตะเนื้อต้องตัวแบบนี้ไม่ดีนะคะ
ไม่ได้ครับ พี่ขอดูหน่อยครับ เอ้า นี่มาขนมนี่ ไปไปออกไปออกไป
จะอยู่รู้เรื่องไหมเนี่ยจิกกี้
สนุกจังเลยอ่ะ
ใช่แต่เสียดายอ่ะไม่ได้ซื้อขนมเข้ามาเนี่ยจะได้มีอรรถรสในการกินเลยใช่
หรอ
เอามาจากไหนเนี่ย โอ้ย แสดงว่าที่เธอเอาหนังสือมาเนี่ยเพราะแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
อืม
ฉลาดจังเลยอ่ะ
หรือว่าเธอบ้ามาอ่านหนังสือในโรงหนัง นี่เธอก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เธอไม่ฉลาดไงเธอเลยไม่อ่านหนังสืออ่ะ
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะ
เธอนะ
อืม
เฮ้ยนี่เธอท้องอ่ะไม่มีผัวเลยไง มาคนเดียวตลอดเลยนะ
มีอะผัวไม่ค่อยว่างอะก็เลยมาดูคนเดียวเนี่ย นี่ค่ะ
นี่ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องได้แปดเดือนแล้วค่ะ
อ๋อโอเคเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้า อ้า อ้า
ผมว่าคุณกลับไปนอนพักดีกว่าไหมครับ
ไม่ค่ะพอดีซื้อตั๋วไว้แล้วค่ะนี่ค่ะเออแต่ว่าพันที่แขนแต่ปวดที่เท้าอ่ะ เออนี่ค่ะ
ผมว่าคุณกลับไปดีกว่านะครับ
ไม่ค่ะซื้อตั๋วเสียตังค์แล้วค่ะพี่ หนูเข้าไปได้หรือยังคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ อ๋อ
คนบ้าเลยปวดที่ขามันพันที่แขน
วิธีเนี่ยฉันทำมาตั้งแต่ไทยดัสยังไม่เกิด ทำมาตลอด ไม่เห็นโดนจับได้สักที
โอ้ แบ่งฉันกินบ้างไม่ได้หรอ
ฉันยังมีอีกเยอะเธอแค่ทำเป็นแขนหักขาหักน่ะ
ไม่น่าเลยเนี่ย แต่ขอบคุณนะที่มากับฉันนะฉันอยากดูเรื่องนี้มากเลยอะ
ใครบอกให้เธอเอารถไปชนกับสิบล้อล่ะบ้าหรือเปล่า
ว้ายตั้งใจนี่
อันนี้ค่ะ
นี่เธอสองคนอ่ะจะมาแกล้งกาดเหมือนฉันใช่ไหม ไม่เห็นโดนจับได้สักทีนี่เธอไม่ได้เจ็บอ๋อทำอะไรเนี่ย นี่เธอแอบเอาขนมหรือเปล่านี่มีขนมอะไรหรือเปล่า
โอ๊ยนี่อะไรอะชิคกี้พายฉันปวดจริงนะเนี่ย
อะไรอะ เออไม่มีขนมหรอไหนดูสิ
อ้าว อ้าวเจ็บอะทำอะไรของเธอเนี่ย
อุ้ยงั้นแปลว่าเมื่อกี้เขาเอาขนมเข้าโรงหนังค่ะกาด
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังเด็กค่ะ ดูสิน่ารักไหมอะ
ทำไมหลังน้องมันแปลกๆครับ
อ๋อ
แม่
เออน้องน้องสมบูรณ์ไปนิดนึงอะค่ะ ก็เลยแบบเป็นอย่างนี้ค่ะใช่ไหมลูก โอ้ยใช่นั่นแหละค่ะผ่านได้ไหมคะเนี่ย
ก็ ก็ไม่แปลกนะดูแม่กับลูกโอเคเชิญได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หืมฮันน่าเอาไทยดัดเหรอ ฉันน่ะก็มีฮันนี่ ฮันนี่ กินขนมดีๆลูกนะ สวัสดีค่ะ นี่ลูกสาวค่ะชื่อฮันนี่น่ารักไหมคะ
โอ้ยน่ารักจังเลยครับ
โอ้ยอย่าจับสิคะอย่าจับเยอะเดี๋ยวน้องตื่นนะคะอืมดูสิคะ น่ารักน่าชังเชียว
งั้นขอให้สนุกนะครับเชิญนะครับ
อืมค่ะเอาดูลูกลูกไปดูหนังก่อนนะคะ
ครับ
อุ้มเด็ก เราอะจะทำเป็นมีลูกด้วย มีขนมทั้งนั้นเลย เออเออ นี่ค่ะเออเออ
ขอดูลูกหน่อยได้ไหมครับ
เออทำไมล่ะคะเออลูกหนูไม่ค่อยสบายอะค่ะ
ไม่สบายเข้าไม่ได้นะครับ
เออไม่ใช่ไม่สบายค่ะพอดีกำลังจะง่วงนอนนะคะเอ้ยง่วงแล้วค่ะกำลังจะนอนค่ะ โอ้ย ลูกอย่าร้องสิ
อย่านะครับ ออกไป
อุ้ยดูนะสิไทยเดิน
อะไรหรอ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ตุ๊กตานี่
ตุ๊กตาอะไรล่ะเนี่ยน้องฮันนี่อย่าหล่อยังหล่อ
แต่ของฉันน่ะลูกตัวจริงนะแต่ว่าแถมมาด้วยนี่ไทยรัฐขอบคุณนะดูสิ
แต่ลูกของฉันน่ะก็แถมมาด้วยนี่เหมือนกันนะ นี่ก็เยอะกว่าเธออีกนะ
นี่เธอแอบเอาขนมมาเหรอเนี่ย
โอ้โหเธอก็แอบเอาขนมมาเหมือนกันไหม
ไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวเรากินด้วยกันนะไทยรัฐดูสิ ถือไว้
หนังฉายแล้ว
ดูดูสิไทยรัฐดูดู ตลกจังเลยอะ อย่าทิ้งนะลูก ของกินของเราแน่ ดูดูสิ เอาไปทำไมเนี่ย
นี่เธอไปทำไมเนี่ย
ก็เรื่องของฉันใช่ปะเธออะอย่าเผือก
นี่จะไปดูหนังหรือว่าจะไป
ฉันจะไปอะไรก็ช่าง เออเออเออ พ่อกับแม่ฉันสวย
อะไรของสองคนนี้เนี่ย
อ้าวบัตรหายไปไหนล่ะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นป้ายเหรอ
อ้าวอันนี้กระเป๋าตังค์ค่ะ
ออกไปออกไป ออกไป เอาไปทำไมล่ะครับ
อ๋อ หนูต้องเอาไปอ่ะในโรงหนังอ่ะที่นั่งแข็งแข็งหนูจะต้องเอานี้ไปด้วย
แต่ที่นั่งมันนั่งได้แค่ที่เดียวนะครับ
ก็หนูอ่ะก็นั่งบนหมีของหนูไงหนูติดตุ๊กตาถ้าหนูไม่เอาตุ๊กตาไปด้วยนะหนูอ่ะ ดูหนังไม่สนุกแง่แง่เลยอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ไปไปรอบเดียวนะ
โอเค
อะไรของเขาอะ
เอามาทำอะไรเนี่ย
เอามาทำอะไรเนี่ย ฉันฉลาดไงฉันถึงเอาตุ๊กตาฉันมาด้วย
เฮ้ย เจ๋งมากเลยอ่ะ นี่ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
เธอจะเอาเท่าไหร่ล่ะขนมเนี่ยฉันว่านะฉันโยนให้เธอทั้งวันน่ะมันก็ไม่หมดหรอกนี่อยู่ในเนี้ยตั้งสองชั่วโมง ฉันน่ะต้องเตรียมเสบียงไว้อย่าง หนังจะฉายละ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญมาป้ายแล้วก็ออกไปเลยครับออกไป ขนมมานี่ ไป
เอาขนมกลับไปได้ก็ได้
ไปไป
หนี
นี่ค่ะ
แต่อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ
อันไหนคะ
อันนี้ไงครับ
โอ้ย โอ้ยสลบไปแล้วอะ แบบเนี้ย
โอ้ยจิกกี้
อะไรอะ
เราจะเอาเข้ายังไงดีเนี่ยดูสิ
นั่นสิ
มีวิธีไหมเนี่ย
ตอนนี้กาดไม่อยู่ เราอะรีบเอาเนี่ยไปติดกันที่นางจะมา นางก็จะโวยวายเราไม่ได้เพราะว่าเนี่ยคือป้ายให้เอาอาหารเข้าไม่ได้
ติดเลยติดเลย
ติดเลยจิกกี้
ลาก่อนนะจ๊ะ
ทำอะไรทำอะไร
การ เปล่าค่ะไม่ได้ทำอะไรก็รอรอคุณนั่นแหละค่ะจะเข้าโรงหนังน่ะ
ใช่ครับ
โอเคถึงเวลาแล้วเชิญเลยครับ
นี่ค่ะ
ขอโทษนะครับ กลับไปเลยครับ
กลับไปไหนคะ
อันนี้ห้ามมาเข้านะครับ
ห้ามเอาเข้ามีป้ายบอกหรือเปล่าคะ
ก็นี่ไงครับ
หันไปดูสิคะ
เอ้า เอ้า โอเคครับงั้นเชิญขอโทษนะครับ
ขอโทษครับ ดีค่ะ
ดีครับ
เชิญเลยครับ
นี่ค่ะ
นี่บัตรค่ะเอาเข้าไปได้หมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ได้ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะเจ้าของโรงหนังมันเปลี่ยนป้ายเมื่อไหร่เนี่ย
เห็นไหมฉันบอกเลยว่าแผนการอะฉันอะมันเลิศใช่
รู้นี้แหละทำแบบนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ อุ้ยเราก็มาดูหนังกันสนุกสนุกกันดีกว่าเธอ
ต้องเป็นฝีมือเด็กพวกนั้นแน่ๆ จะเจอกัน หยุด อันนี้แผนของใคร
เอาคนนี้ค่ะ
คนนี้ค่ะ
คนนี้ค่ะเห็นไหมคะสามลุมหนึ่งเนี่ย
คนนี้ เห็นไหมคะเนี่ย
ไม่รู้แหละออกไป ไป คิดจะผ่านกากดีๆอย่างเราได้เหรอ